มูลนิธิกันจอมพลังและมูลนิธิธรรมนัสความสัมพันธ์ที่รุนแรงและเกี่ยวข้องกับการเมือง มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้กำหนดให้ทรัพย์สินของมูลนิธิเหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม กธนาคารได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์นี้พรหมเผ่าได้ยืนยันว่าการกำหนดกฎของมูลนิธิกันจอมพลังไม่เกี่ยวข้องกับตนและเป็นเรื่องของการปฏิบัติของมูลนิธิเหล่านั้นเอง เขาเปลี่ยนไปแล้วและเวลาเขาทำก็ไม่มาถามเราไม่รู้เรื่องเลยพรหมเผ่าได้กล่าว เมื่อถามย้ำว่ากันจอมพลังทำเองหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสได้ตอบว่าเป็นเรื่องของเขาเองและไม่เกี่ยวข้องกับตนเลยที่สำคัญคือการกำหนดกฎนี้เป็นเรื่องที่มูลนิธิต่างๆต้องระบุไว้ซึ่งมูลนิธิธรรมนัสก็ได้ระบุเป็นวัดธาตุทอง มันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิดร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกำหนดกฎของมูลนิธิกันจอมพลัง แต่เมื่อถามถึงการแก้ไขข้อบังคับนี้ร้อยเอกธรรมนัสได้ตอบว่าเขาแก้แล้วแต่ไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนไปให้ใครซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าการกำหนดกฎนี้มีการเชื่อมโยงกับพรรคกล้าธรรมหรือไม่ มันจะถึงพรรคกล้าธรรมได้ไงไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของกันร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวเช่นนี้ แต่ผู้สื่อข่าวได้ชี้แจงว่าการเป็นผู้บังคับบัญชาในรัฐบาลทำให้เกิดความเกี่ยวข้องกับการเมืองและถามว่าทำไมไม่มีการสนับสนุนให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนในสถานการณ์น้ำท่วม ร้อยเอกธรรมนัสได้ตอบว่าต้องแยกงานการเมืองและงานที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านซึ่งทำให้ผู้สื่อข่าวต้องการให้สื่อมวลชนถามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมแทน อยากให้ถามแบบนี้มากกว่า ถ้ามาถามว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ทำอะไร ตนจะไปรู้เรื่องของเขาได้อย่างไรร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าว เมื่อถามถึงสถานการณ์น้ำท่วมร้อยเอกธรรมนัสได้เปิดเผยว่าตอนนี้กำลังลงใต้ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือ พอแล้วเนาะร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวเมื่อเสร็จสิ้นการสัมภาษณ์และเดินขึ้นไปบนตึกบัญชาการ แต่ถ้าพูดถึงความเกี่ยวข้องระหว่างมูลนิธิกันจอมพลังกับพรรคกล้าธรรมนั่นเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันและเป็นเรื่องที่ควรมีการพูดคุยและวิจารณ์อย่างเปิดเผยให้เห็นความเป็นจริง คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรหรือไม่ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะ